บริษัท ซีพีแรม จำกัดร่วมกับสาขามีเดียอาร์ตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมอบรางวัลคนรุ่นใหม่ไร้ Food Waste ปี สาม กระตุ้นและสร้างความตระหนักรู้คุณค่าอาหาร และร่วมลดความสูญเปล่าของอาหารให้โลก
ครับสำหรับการจัดงานประกวดคลิปวิดีโอ สาม นาทีของ นักเรียนนักศึกษาในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ สาม แล้วนะครับในหัวข้อที่เรียกว่า คนรุ่นใหม่ไร้ Food Waste นะครับก็ถือว่าได้ประสบความสำเร็จมากพอสมควรถึงแม้จะเป็นปีที่ เรามีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับทำให้การสัญจรหรือการอยู่ร่วมกันเนี่ยยากยิ่งขึ้นก็จะใช้มีการสื่อสารในแนวใหม่ๆแต่ในที่สุดเราก็สามารถสื่อสารกันได้ทั่วถึงนะครับก็จะทำให้ มีนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจเนี่ยก็ ส่ง เรื่องการ วิดีโอคลิป สาม นาทีเนี่ยเข้าประกวดได้มากมายพอสมควรเลยนะครับปีนี้ก็มี สองร้อย กว่าเรื่องด้วยกันก็ถือว่าประสบความสำเร็จในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ
ปีนี้นะครับการประกวดค่อนข้างเข้มข้นอย่างที่ได้ทราบไปแล้วนะครับก็แต่ละทีมที่เข้ามาแข่งขันเนี่ย มีการพัฒนาไปอย่างมากในเรื่องของคอนเทนต์แนวคิดนะครับแล้วก็เทคนิคการผลิตนะครับเราไม่ใช่แค่เป็นแค่เป็นหนังอย่างเดียวนะครับอาจจะมีคลิปที่เป็นพวกแอนิเมชันมีอะไรพวกนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องของเทคนิคเนี่ยมีการพัฒนาเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็คอนเทนต์จากปีแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะครับหลังจากนั้นมาอย่างโดยเฉพาะปีนี้ความซับซ้อนของการเล่าหรืออะไรเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจมากขึ้นถ้าคนดูคลิปแล้วอาจจะเกิดความรู้สึก มีความโน้มเอียงได้คล้อยตามได้ว่าเรื่องราวที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันสื่ออะไรได้บ้างนะครับก็คิดว่าประสบความสำเร็จมากครับ
ล่าสุดทีมไก่ฟ้าจากโรงเรียนเซนต์ดอมินิกคว้ารางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษา และทีม Reset Production มหาวิทยาลัยรังสิตคว้ารางวัลชนะเลิศระดับอุดมศึกษาค่ะ
ในสังคมไทยนะครับ ที่เราเห็นการรณรงค์มาหลายๆปีเนี่ยนะครับก็จะเห็นความคืบหน้าไปได้ดีมากนะครับถึงแม้เราจะไม่มีตัวเลขว่า Food Waste ที่เราลดลงไปได้กี่เปอร์เซ็นต์จำนวนเท่าไหร่กี่กิโลหรือกี่ตันนะครับแต่เราเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมในการบริโภคของเราเนี่ยนะครับจากที่สังเกตทั่วๆไปนะจะพบว่าเราเริ่มมีการบริโภคจนหมดเกลี้ยงในจานนะครับเวลามีกินบุฟเฟ่ต์เราก็จะตักเพียงพอต่อการกินเท่านั้นเองไม่ตักมาเกินนะครับ Food Waste เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ครัวเรือนนะครับเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ร้านค้าที่จำหน่ายไม่หมดที่สั่งมาแล้วเพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งเราคงจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ซีพีแรมได้เปิดเพจ Facebook ที่ชื่อว่าสังคมไทยไร้ Food Waste พร้อมกันนี้ยังได้เปิดกลุ่มที่ชื่อว่ากินหมดจดไร้ Food Waste ด้วย เพื่อเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนและแชร์ไอเดีย ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจในการลดความสูญเปล่าทางอาหาร ซึ่งเป็นการขยายผลสู่ทุกกลุ่มคนในสังคม โดยจะมีการให้ความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงจัดแคมเปญในการร่วมแบ่งปันไอเดีย และมีการมอบรางวัลให้ผู้โชคดีที่มาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ